เฮ้ยตื่นแล้วเหรอ ตื่นแล้วเหรอคะ อืม ถีบผ้าห่มเนี่ยเก่งจริงๆ อืม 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 หลับสบายหรือเปล่า อืม สบายหรือเปล่า
สวัสดีตอนเช้านะครับ เรามาเช็คตลาดกันดูก่อนนะฮะ ยังคงซึมเหมือนเดิมมุมมองผมก็คือแนวรับ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ แล้วก็ หนึ่งพันสี่ร้อยถ้วน ซึ่งมุมมองผมไปมองที่แนวสุดท้ายเลยนะครับ หนึ่งพันสี่ร้อยถ้วนบวกลบนิดหน่อยนะฮะ ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Money Hero เรามาร่วมกันสร้างสังคมและลงทุนคุณภาพไปพร้อมกันกับช่อง Money Hero กันนะครับ ในคลิปนี้คือรายการติวเข้มก่อนเทรดประจำเช้าวันอังคารที่ หก มิถุนายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีหุ้นตัวไหนที่น่าสนใจ มีข่าวอะไรน่าสนใจ เดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมกันนะครับ ก็ข่าวเป็นข่าวใหญ่เลยนะฮะสำหรับตัวศุภาลัยเนี่ย มึนถอน อี ไอ เอ ชะลอลอฟรัชดา เวลาที่จะสร้างคอนโดเนี่ยมันก็มีความเสี่ยงตรงนี้นะฮะ ปกติเลยนะ เขาจะขอ อี เอ ไปด้วยแล้วก็จะสร้างไปด้วย เออ แล้วก็จะตีว่าอ่ะมันน่าจะผ่านแหละ แต่ว่าพอมันไม่ผ่านขึ้นมาเนี่ย เราก็จะเห็นเลยว่ามันมีหลาย ๆ ตึกที่มันเป็นตึกร้างอะนึกนึกภาพไหมที่คอนโดที่สร้างไม่เสร็จ ส่วนใหญ่ก็คือไม่ผ่าน อี เอ นะครับ เพราะว่ามันไปบังแดดบังลมบังฝนอะไรอย่างเงี้ย เออ มันทำให้แบบสภาพแวดล้อมอะ ที่บริเวณนั้นเขาไม่โอเค เออแต่ว่าโดยส่วนใหญ่อะมันก็จะผ่านแหละ ตอนนี้ก็ศุภาลัยก็ เตรียมรออุทธรณ์ต่อครับเขาบอกว่าไม่ไม่ได้มีผลกระทบมาก อย่างมากก็คือเสียเวลาออกไปเท่านั้นเองนะ ตัวศุภาลัยผมก็ยังมองเป็นขาลงนะ ในระยะนี้เป็นขาลง ราคาแถวเนี้ยไม่น่าสนใจไปรอนู่นแหละ สิบแปดจุดห้า แถวๆนั้นนะครับ เจ๊งสตาร์คทั่วหน้า สิบสอง กองทุนมูลค่าวูบ เออ มันก็วูบหายไปจริงๆแหละนะฮะ เนี่ยกองทุนที่เพิ่มทุนสามบาทเจ็ดสิบอ่ะ คิดดูนะสามบาทเจ็ดสิบเหลือสิบแปดตังค์ อย่าเรียกว่าเหลือสิบแปดตังค์เลยนะสิบแปดตังค์ตีเป็นศูนย์เลยก็ได้นะ ก็เท่าไหร่ก็คือเท่านั้นน่ะนะครับเขาบอกว่าอ่วม บี ที เอส ดวงตกโดนอีกแล้ว ร้อยเปอร์เซ็นต์ บี ที เอส เนี่ยโดนทุกเจ้าเลย คือ บี ที เอส เนี่ยเขาพยายามที่อยากจะโตเนาะ คุณคีรีใช่ไหมฮะ ในกลุ่มของ บี ที เอส ก็จะไปลงทุนนั่นนู่นนี่ ก็จะมี Rabbit ใช่ไหมมีกลุ่ม บี ที เอส มีอะไรที่ไปลงทุนกับหุ้นหลาย ๆ ตัว แล้วส่วนใหญ่คือไปลงที่ไหนฮะ เละหมดเลยนะครับ ก่อนหน้านี้ก็มีกลุ่ม J ใช่ไหมที่ที่ บี ที เอส แล้วก็ Rabbit ไปลงนะฮะอ่ะเรามาดูตัว บี ที เอส หลังจากไปปิดกับก็ลงมาเลยนะ บี ที เอส จะน่าสนใจผมคิดว่าต้องให้จบขาลงตรงนี้ก่อน อาจจะไปเจอแนวรับอยู่โซนแถว ห้าจุดห้า จนถึง หก บาทนะครับ น่าจะลงต่อได้นะตัว บี ที เอส Triple I เดินหน้า take ธุรกิจโลจิสติกโตต่อตัว Triple I วางแผนกลยุทธ์ สอง ทางธุรกิจโลจิสติกเดิมยังโตต่อเนื่อง สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้โอเคนะเห็นด้วยนะครับ พร้อมเดินเกมร่วมทุนซื้อกิจการต่อเนื่อง ปักธงรายได้รวมโต ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ดัน Asia Network International อ๋อ ตัวนี้เขาจะดันเข้าตลาดนะฮะ Triple I เนี่ย แนวรับของเขาอ่ะ ตัวเลขที่น่าสนใจเลยคือ สิบเอ็ดจุดสี่ แนวรับตรงนี้มันคือ สิบเอ็ดจุดสาม ใช่ไหมอ่ะ เพราะฉะนั้นผมบวกมาหนึ่งช่องนะ คือ สิบเอ็ดจุดสี่ จะเป็นแนวรับที่มีโอกาสเล่นในระยะสั้นๆ แต่ภาพรวมใหญ่ตรงนี้ต้องบอกว่ามันเป็นลักษณะของการซึมลงนะครับ แนวรับถัดไปสมมติว่าเขาหลุดโซนนี้นะครับ แนวรับถัดไปจะอยู่ที่ สิบจุดสี่ เลย อ่าถ้าอยากจะทยอยเก็บสะสมหรืออะไรก็ต้องไปรอแถวแถวโซนนี้นะครับ ราคาปัจจุบัน สิบเอ็ดจุดแปด เนี่ย ต่อราคาได้ก็ต่อไปก่อน พระรามเก้าครึ่งหลัง high season ชูแอปสุขภาพต่อยอด มีแอปสุขภาพของพระรามนายด้วยนะ จอรับซับ high season หนุนผลงานครึ่งหลังปี หกหก ฟอร์มแจ่มผู้ป่วยเข้ารักษาเพิ่มขึ้นได้ฤกษ์เปิดตัวแอปพลิเคชัน Nine Care นะฮะ ต่อยอดธุรกิจอัพฐานผู้ใช้บริการให้กว้างขึ้น มาดูนะครับ ชุดนี้เป็น sideway down อันนี้ไม่สวยเนาะแต่ถ้าทำฐานได้นะครับ จุด stop loss คือ สิบหกจุดห้า แต่ผมว่ามันยังดูเสี่ยงเกินไปเนาะสู้ให้มันเบรกขึ้นมาดีกว่า stop loss มันจะได้แคบๆลงนะครับ ถ้าเกิดชุดนี้มันเบรกนะฮะ ก็วาง stop loss ไว้ที่ สิบเจ็ดจุดหก น่าจะดีกว่า เพราะฉะนั้นรอเบรกนะฮะ ยังอยู่กับทันหุ้นนะฮะ บี อี แปด มีดีล เอ็ม แอนด์ เอ ออสเตรเลีย ใส่เกียร์ชิงงาน สี่พัน ล้าน บี แปด นะครับ รุกสยายปีกต่างแดนปักหมุดออสนะฮะ ชี้มีมูลค่าตลาดสูงกว่าไทยถึง สิบสี่ เท่าเล็งทำดีล merge กันนะฮะ เอ็ม แอนด์ เอ คาดจบดีลภายในปีนี้พร้อมลุยภูมิภาคเอเชียต่อมองโอกาสโตเพียบส่วนในประเทศยังคงโตดีโชว์ backlog แน่น สองพัน ล้าน จอชิงงาน สี่พัน ล้านฟากโบเคาะ ปีนี้ เก้าสิบเอ็ด บาทอ่ะมาดูนะ บี อี แปด เก้าสิบเอ็ด มาจากไหนนะครับ แนวต้านเดิม หกสิบสาม ขอดู นี่มัน all time high หกสิบสาม นะ แต่ชุดนี้เนี่ยมันมีความเป็นไปได้นะครับ ที่จะกลับตัว นี่ชุดนี้ไม่กลับนะฮะโซนสะสมจะอยู่ที่ สี่สิบห้าถึงสี่สิบแปด ลองดูนะ stop loss อยู่ที่ สี่สิบสอง ครับ เอช พี ที Order ล้นชน คิว สาม ทุ่ม ยี่สิบเจ็ด ล้าน ปรับลายผลิต ยอดผลิตยาวไปจนถึงไตรมาส สาม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก โชว์ backlog แน่น หนึ่งร้อยสิบสี่ ล้านบาท ในประเทศมีสัญญาณบวกหลังเปิดตลาดพร้อมทุ่มงบ ยี่สิบเจ็ด ล้านปรับปรุงประสิทธิภาพการผลิตนะครับ เอช พี ที นี้ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะ ดูดิ กรอบสวิงใหญ่มากนะครับ โซนนี้เป็นโซนแนวรับ ซึ่งผมคิดว่ามันมันน่าจะหลุดแล้วล่ะ ออกข่าวดีมานี้น่าจะหลุดฮะ ชุบตรงเนี้ยแนวรับมัน หกสิบเจ็ด แล้วมันหลุดไปแล้ว เออ มุมมองก็คือน่าจะลงต่อ โซนที่น่าสนใจ ผมไม่ไม่มองอะ ห้าสิบตังค์ก็ไม่มอง สี่สิบตังค์ก็ไม่มองนะครับ แต่ถ้าเกิดมาใกล้ๆ สามสิบเอ็ด ตังค์เนี่ย อาจจะนะ อาจจะมีการเด้งได้ ซิกดัน margin พุ่งย้ำโตทุกไตรมาส อันนี้โตจริงๆนะ ซิก เอส ไอ ซี ที แต่ราคาตอนนี้ ไปแบบไกลแล้วอ่ะ เออ มันไปไกลแล้ว แล้วก็ตอนนี้ย่อเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ผมมองว่าจบรอบแล้วนะสำหรับซิกรอบล่าสุดครับ Stock Daily Journal นะครับ เอส เอ นะ Big Boss นะฮะ แย้มแนวโน้มผลงานครึ่งปีหลังโตแรงจากแผนทยอยโอนโครงการ Landmark at เอ็ม อาร์ ที เอ Station ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย ล้าน ทยอยโอนโครงการแนวราบอีก สาม โครงการรวมทั้งทยอยโอนงานกลุ่ม Ready to Move อีกทั้งแนวโน้มการขยายตัวโอ้ข่าวดีเยอะมากเลย อารมณ์ประมาณว่าเงินเนี่ยจะทยอยเข้ามาในกระเป๋าของ เอส เอ นะครับ อ่ะ มาดูครับ กราฟนี่ไม่ได้เกรงใจ <laughs> กราฟไม่เกรงใจการโอนงานเข้ามาเลยนะ มีตั้งหลายงานนะฮะ กราฟนี่แบบลงมารอกันข้างล่างเลย ก็โซนนี้แนวรับอยู่ประมาณ เจ็ด บาท ถ้าสนใจข่าวที่ว่าก็รอรับแถวนี้แล้วกันนะครับ แนวต้านผมให้ไม่เกิน เจ็ดจุดแปด ครับผม โอเค อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูหุ้นติดสแกนของเรากันต่อครับ มีอะไรน่าสนใจบ้าง ผมแบ่งเป็นสองหมวดอย่างนี้แล้วกันนะ คือหมวดที่มันมีการกลับตัวที่เห็นเป็นเทรนด์ชัดเจน อ่ะ เป็นแนวโน้มขึ้น อาจจะเป็นขึ้นย่อย แต่มันก็เห็นชัด กับตัวที่เน้นเล่นสั้นกรอบไม่เกิน สามถึงห้า วัน อ่ะ ก็อยู่ที่เพื่อนๆชอบนะ เพื่อนๆก็ลองดูนะครับ ตัวแรกคือ Leo Leo เนี่ยกลับตัวขึ้นย่อย พูดให้ชัดเลยนะ กับตัวขึ้นย่อยแนวต้านมอง เจ็ดจุดแปด stop loss อยู่ที่ ห้าจุดแปด นะครับ บี วี จี ไอ้นี่แข็งมากเลย แข็งมากจริงๆ ผมคิดว่ามีโอกาสไปถึงแบบ สิบ บาท หรืออาจจะ สิบ บาทบวกได้เลยนะครับ แนวรับจะอยู่ที่ แปดจุดห้า แปดจุดสี่ แล้วก็แนวต้านก็ให้ไว้ที่ เก้าจุดเก้า แล้วกันนะครับ ต่อด้วย บี พี พี ชุดนี้ก็กลับตัว อันนี้เป็นต้นเทรนเลยนะครับ เพราะว่ายืนได้เรียบร้อยแล้ว แนวต้านให้สองแนว แนวที่คิดว่าเป็นไปได้มากที่สุดคือ สิบห้าจุดสอง แล้วก็ สิบหก บาทถ้วน ส่วน stop loss มองไว้ที่ สิบสามจุดสี่ นะครับ ถัดมาก็คือ พี อาร์ ไอ อันนี้กลับตัวต้นเทรนเหมือนกันนะครับในชุดที่ผ่านมาเนี่ยถือว่าจบรอบของ พี อาร์ ไอ นะใครถามผมก็ตอบว่าจบรอบนะครับแต่ชุดนี้กลับมาอีกแล้ว stop loss วางไว้ที่ ยี่สิบเก้า บาทถ้วนนะฮะแล้วก็แนวต้านมองไว้ที่ สามสิบหก สามสิบเจ็ดจุดห้า แล้วก็ สามสิบเก้าจุดห้า ครับ ถัดด้วยตัว ทาคุนิ ทาคุนิเนี่ยมันเป็นเทรนกลางๆแต่ว่ามันมีความน่าสนใจตรงที่เหมือนจะมีโมเมนตัมกลับคืนมานะครับ ในชุดที่เป็น sideway up ในคลื่นชุดนี้นะ ในคลื่นชุดนี้มีความเป็นไปได้สูงที่จะขึ้นมา test แนวต้านที่ สองจุดสามสี่ เพราะฉะนั้นวางแผนเก็งกำไรได้ในกรอบระยะเวลาไม่เกิน สอง สัปดาห์ แล้วก็ stop loss วางไว้ที่ หนึ่งจุดเก้าศูนย์ นะครับ ต่อด้วย แอล ดี ซี แอล ดี ซี จะมีความคล้ายกับทาคุนิแต่ถ้าถามว่าใครสวยกว่าผมมองทาคุนิสวยกว่านะเพราะว่าตัว แอล ดี ซี เนี่ยมันมาเล่นในโซนล่างเกินไป <laughs> มันล่างมากเลยเห็นไหมอ่ะมาเล่นในโซนล่างอย่างเงี้ยโอกาสที่จะเด้งถามว่ามีไหมมี แต่ก็น้อยแล้วก็การกลับที่ขึ้นจะไป test แนวต้านใกล้ๆนี่เลยเก้าสิบสี่ตังค์ถามว่ามีไหมมีโอกาสน้อยนะครับให้มองไว้ที่เก้าสิบตังค์ก็พอก็วางแผนเล่นสั้นกรอบไม่เกินหนึ่งสัปดาห์ครับ ต่อด้วยตัว ไอ อาร์ พี ซี ชุดนี้ยังไม่ได้มีการกลับตัวนะแต่มองเล่นได้ในกรอบ สามถึงห้า วัน แนวต้านก็อยู่ที่ สองจุดสี่ ถึง สองจุดห้า เอาแคบๆแค่นี้พอแต่ก็ทำกำไรได้นะครับ Stop Loss อยู่ที่ สองจุดหนึ่งแปด ห้ามหลุดเด็ดขาดฮะ ต่อด้วยตัว พี เอส แอล ตัวนี้ก็วางแผนเล่นในกรอบ สามถึงห้า วันเหมือนกันแนวต้านไม่เกิน สิบเอ็ด บาทครับผมมี trigger point ให้อย่างหนึ่งนะฮะถ้าเขาสามารถยืนเหนือ สิบ บาทแบบแท่งเขียวยาวๆโอกาสที่จะเบรกสิบเอ็ด บาทไปถึง สิบสองจะสูงมากแต่ถ้าเกิดมาถึง สิบ บาทแบบเบาๆแท่งสั้นๆเกิดหน้าตาลักษณะอย่างนี้นะฮะก็แนวต้านผมให้ไม่เกิน สิบเอ็ด บาท ต่อด้วยตัวนุสา นุสานี่ก็กลับตัวเบาๆเหมือนกันเล่นในกรอบ สามถึงห้า วันนะครับแนวต้านไม่เกิน แปดสิบเก้า สตางค์แล้วก็ตัวสุดท้าย จี พี เอส ซี นะครับแนวต้านผมให้ไม่เกิน หกสิบจุดเจ็ดห้า เอาแค่นี้นะครับแล้วก็ stop loss อยู่ที่ ห้าสิบห้าจุดเจ็ดห้า ถามว่าวันนี้เนี่ยตัวไหนเล็งดีที่สุด <laughs> ตัวไหนที่ผมชื่นชอบมากที่สุดแล้วกันนะฮะ ถ้าในกรอบคิดเป็นคลื่น ผมให้ บี วี จี แต่มันน่าจะย่อเออลักษณะนี้น่าจะย่อไม่จำเป็นที่ต้องไปไล่มันจะย่อแล้วก็ไปต่อนะครับแต่ถ้าเกิดเอาแบบเล่นสั้นๆ สามถึงห้า วันผมดูตัว พี เอส แอล มีโอกาสที่จะได้เพราะว่าตัว พี เอส แอล โดยปกติแล้วมันอ่านคลื่นค่อนข้างง่ายการกลับตัวมันก็มันค่อนข้างชัดเจนนะครับแต่ถ้าเกิดอ่ะเปิดมาวันนี้แล้วกันนะถ้าเปิดมาวันนี้ พี เอส แอล เล่นต่ำกว่า เก้า บาท หรือมีส่วนใดส่วนหนึ่งของวันที่เล่นต่ำกว่า เก้า บาท ก็ปล่อยผ่านได้เลย ไม่ต้องไปยุ่ง แต่ถ้าเกิดไม่ได้ต่ำกว่า เก้า อันนี้ผมมองว่าเล่นได้นะครับ ก็จบลงไปแล้ว ใครที่จะไปเฝ้าหน้าเทรดสามารถไปเฝ้าได้เลยนะครับ ส่วนใครที่ถามคำถามนี้ไว้ เดี๋ยวเรามาพูดคุยกันต่อในช่วงท้ายคลิป แล้วก็ขอประชาสัมพันธ์นะครับ ใครที่อยากจะฝึกฝนในเรื่องของการอ่านกราฟหุ้น ผมได้รวบรวมเนื้อหาเอาไว้ในอีบุ๊กที่มีชื่อว่าสอนอ่านกราฟหุ้นมือใหม่ เล่มนี้สอนดูการกลับตัว สอนดูการใช้ indicator อย่างง่ายนะครับ เหมาะมากสำหรับมือใหม่ แล้วก็ใครที่สั่งซื้ออีบุ๊กตัวนี้ไปนะครับ ก็จะสามารถปรึกษาหน้าเทรดได้เป็นระยะเวลา สาม เดือน เพราะผมเชื่อว่าเวลาที่อ่านไปเนี่ยมันจะต้องมีคำถามมีปัญหามีอะไรอยู่แล้วนะ เพราะว่าในเคสที่ให้ดูในหนังสือมันก็ไม่เป็นเคสปัจจุบันนึกออกไหมแล้วพอมาเจอเคสปัจจุบันมันก็อาจจะมีความสับสนได้ ก็เฮ้ย เอาหน้าเทรดเนี่ยสามารถมาปรึกษาได้เลยว่าหน้าเทรดอย่างนี้ทำยังไงดี จุดนี้จุดซื้อมองถูกไหม จุดนี้ take กำไรได้ไหม ก็ตรงนี้ก็สามารถปรึกษาได้ฟรีเป็นระยะเวลา สาม เดือนนะครับ ใครที่สนใจนะครับสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ไลน์ at Money Hero ที่ขึ้นมาอยู่ตรงนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็ตอนนี้ช่อง Money Hero เปิดรับสมาชิกแล้วนะครับ นี่ปุ่มสมัครสมาชิกอยู่ตรงนี้เลยนะครับ ที่ใต้คลิป หรือถ้าหาไม่เจอสามารถทักมาถามได้ที่ ไลน์ at Money Hero ในสมาชิกเนี่ยจะมีแผนเทรดหุ้นให้เป็นรายสัปดาห์ เราโพสต์ให้ทุกๆวันอาทิตย์ ในแผนนี้มีอะไรนะครับสำหรับใครที่อยากจะฝึกฝนตัวเองนะ คือในแผนจะบอกทั้งหมดเลยนะครับ ว่าทรงมันมาเป็นยังไง จุดที่ควรจะเข้าอยู่ตรงไหน ออกยังไง stop loss อยู่ตรงไหนทำกำไรอยู่ตรงไหน เพื่อนๆที่ได้ไปเนี่ยจะสามารถเอาไปฝึกฝนแนวคิดว่าเออ เราควรที่จะวางแบบนี้นะ อ่ะหรืออ่ะเป็นหุ้นมาแล้ว เราก็มาดูซิว่าเฮ้ยเราคิดยังไง แล้วมาดูว่าอาจารย์ออฟหรือว่าผมเนี่ยมีความคิดยังไงเออเพื่อที่จะวางแผนให้มันมีความสอดคล้องกันนะครับตรงนี้จะมี case study ให้ดูแบบตลอดเลยเออใครที่สนใจก็สามารถสมัครได้ ค่าสมาชิกเดือนละ สามร้อย บาทเท่านั้นนะครับ โอเค เดี๋ยวไปดูคำถามกันต่อนะฮะ ขอแนวรับกับแนวโน้ม G-Able ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ G-Able เป็นหุ้นที่เพิ่งเข้ามานะ บางทีมันอาจจะดูแนวโน้มไม่ได้นะครับ เหมือนจะกลับตัวนะ ตาม frame day นี่เหมือนจะกลับตัว ถ้ายืน หกสิบสาม บาทได้นี่คือกลับตัว แล้วก็แนวต้าน น่าจะให้ที่ แปด บาทไว้เลยนะครับ ผมผมให้เกินนี้เลย เจ็ดจุดหก แต่ตรงนี้มันยังไม่กลับตัว เออเพราะฉะนั้น wait and see ไปก่อน แนวต้านในกรอบเนี้ยมองแค่นี้พอครับ หกจุดหนึ่งศูนย์ นะครับ แนวโน้ม Triple I อันนี้บอกไปแล้วเนาะในข่าวเลยนะครับ กับ Human ขอบคุณครับ Human เป็นขาลงนะครับ หลุดจากกรอบ sideway โดยปกติแล้วการหลุดลงมาอย่างเงี้ยมันจะไปสะสมกันข้างล่างเลย เพราะฉะนั้นก็ใครที่อยากได้นะครับ ผมแนะนำว่าให้รอไปก่อนครับ รอให้มันหลุด เก้า บาท ขอแนวโน้ม เอส จี ซี เอส จี Capital อันนี้ก็หุ้นใหม่เหมือนกันนะฮะ น่าจะเป็นขาลง ลงแบบนี่ลงแบบยับยับเลยนะครับ มีแนวรับธรรมชาติอยู่ที่ สอง บาท ผมมองหลุดนะ เพราะว่ามันยังไม่ได้มีภาพอะไรดีเลยนะครับ ตัวนี้เป็นหนึ่งในกลุ่ม J-Mart ใช่ไหมเป็นลูกของซิงเกอร์นะครับ ซึ่งซิงเกอร์เป็นลูก J-Mart อีกทีหนึ่ง ยังเป็นขาลงได้อยู่ครับ โมเมนตัมยังเป็นขาลงที่ค่อนข้างชัดเจน เอาจริงๆมันยังไม่เกิดแบบ speed line ที่เป็นลงแรงๆด้วยนะ นี่เกิดแค่ตรงเนี้ยสั้นมากนะครับ น่าจะลงต่อได้อีกครับ น่าจะเจอแบบบาทกว่าๆเลย ขอแนวโน้มซีวิวยังคงเป็นช่วงพักตัวอยู่ใช่ไหม อ๋อ พักตัวนี่หมายถึงการพักแบบนี้ พักแบบนี้สวยนะ เออ แต่โดยปกติแล้ว เอาอย่างนี้แล้วกันนะฮะ สมมติว่าเราดูกราฟเป็นหุ้นตัวอื่นนะ ไม่ใช่ซีวิว ซีวิวเปิดมาปุ๊บพักแบบเนี้ยสวยเลย นี่พักออกข้างโซนบน แต่เนื่องจากตัวซีวิวเนี่ยมันพักอย่างเงี้ยบ่อยมาก ผมจะยกตัวอย่างนะโซนนี้ เห็นไหมเหมือนกันไหม เหมือนกันเป๊ะเลยนะครับ แต่ไม่อยู่ฮะ แล้วก็ลากลง ตัวนี้ นี่นี่นี่ เห็นไหมแล้วก็ลากลง โอกาสที่ชุดเนี่ยมันจะ หักหลัง <laughs> หักหลังการพักตัวได้ ค่อนข้างสูงเลย เพราะฉะนั้นผมผมยังมองว่ามันยังเป็นขาลงอยู่นะสำหรับซีวิวจนกว่าจะมีการ break break ในที่นี้คือจะต้องเบรกเหนือ สองจุดเจ็ดห้า เป็นแท่งเขียวเท่านั้นนะครับ หุ้นมาโคที่อาจารย์ภูมิแนะนำแนวโน้มเป็นอย่างไรบ้างครับ กับชอครับ จะ turnaround ไหมครับ น่าจะยัง ไม่ดีทั้งคู่นะครับ เพราะตัวมาโคน่ะถ้าได้ดูคลิปของอาจารย์ภูมินะครับ จะพูดถึงเรื่องของการรอเกมที่ไปทำร่วมกับ วาย จี จี ซึ่งปัจจุบันยังไม่เกิดเลยใน Opp Day หรือในประชุมผู้ถือหุ้นที่เขามาบอกอ่ะคือเขาบอกว่าเขาจะทำจริงๆครับ แต่ทุกวันนี้ยังไม่เจอ เพราะฉะนั้นกราฟมันก็จะตี sideway ออกข้างไปเรื่อยๆครับอ่ะลองมาดูนะเนี่ยฮะมันก็จะตี sideway ออกข้างแบบนี้ไปเรื่อยๆ เพื่อที่รออะไรบางอย่างก็ไม่รู้นะครับ แล้วเกมเนี่ยมันจะทำจริงๆไหมก็ยังไม่รู้เลยเออแต่ถ้าทำก็ต้องมารอดูอีกว่ามันจะปังไหม ถ้าปังมันถึงจะไปเออมันต้องผ่านหลาย process มากครับ ส่วนตัวชอเนี่ยผมมองว่าจริงๆน่าจะเล่าไปแล้วนะครับ ตัวชอเนี่ยคือโอ้โหจบโคตรจะจบแล้วฮะแล้วก็มันจะมีข่าวเรื่องของตัวหุ้นลูกที่ไปเข้าใน NASDAQ ซึ่งตรงเนี้ยเขาอาจจะไม่ขายมั้งหรือยังไงถ้าเกิดเขาขายเขาก็จะได้เงินมาจะมีสภาพคล่องสามารถจะไปจ่ายหนี้ได้เผลอๆล้างหนี้ได้หมดเลย แต่นี่อะไรก็ไม่รู้อ่ะผมไม่เข้าใจเหมือนกันสำหรับตัวชอนะ ปัจจุบันก็อันนี้ผมมองว่าจบแล้วล่ะ จบแล้วสำหรับชอ ได้ บี อี แปด ว หนึ่ง วงเล็บ R นะครับแปดร้อยหุ้น ขอแผน swing trade แต่ตัวแม่ถือยาวขอบคุณครับ บี อี แปด มันยังไม่เข้าตลาดด้วยซ้ำครับ คือเครื่องหมายมันยังขึ้นเป็น R อยู่เลย เพราะฉะนั้นแผนสวิงไม่มีอยู่แล้วเนาะคือจะจะสวิงจากอะไรมันมันไม่มี ไม่มีฐานไม่มีกราฟไม่มีอะไรให้ดูเลย อันนี้มันเกินไปนะ เอส ที จี ที ถัวจนเหลือทุน เก้า บาท ตอนลงไป แปดจุดเก้า แท่ง rejection ปัจจุบันกำไร ยี่สิบ ตังค์ มองเป็นต้นเทรนได้ไหม ทนดอยตั้งนานสุดยอดมากนะอมองเป็นต้นเทรนได้ไหมไม่ได้ครับ ชุดนี้เป็นชุดทำฐานอยู่ stop loss อยู่ที่ แปดจุดหกห้า ผมมองว่าถ้ากำไร แบ่งขายมาก่อนให้มันเหลือน้อยที่สุดครับ เพราะตรงนี้ยังไงก็ไม่กลับตัวครับ วิเคราะห์รายได้ Kerry Express ได้ไหมครับ ตัวนี้เป็นงบการเงินของ Kerry นะครับ เอาตรงๆกำไรน้อยมาก อ่ะ เปิดมาทีแรกเนี่ย อ่ะ ทีแรกนะ หุ้นตัวละ สี่สิบเก้า กำไร ห้า บาทต่อหุ้นเนี่ยโอเค ปีถัดมา เหลือกำไรบาทเดียว นะครับ ต่อหุ้นนะ หุ้นเหลือ สามสิบ บาท ปีต่อมา หกสี่ กำไรเหลือแค่ สาม สตางค์ต่อหุ้น หุ้นตัวละ สิบแปด บาท หุ้นหนึ่งตัวตัวละ สิบแปด นะ แต่กำไรต่อหุ้นน่ะแค่ สาม สตางค์เท่านั้นเอง คือแบบน้อยมากนะครับ และและหลังจากนั้นก็ติดลบขาดทุนมาโดยตลอด ปัจจุบันเนี่ย แค่ไตรมาสเดียว กำไรติดลบไปหุ้นละนะ สี่สิบห้า ตังค์เป็นที่เรียบร้อยแล้ว เออ รายได้จะมาเท่าไหร่ก็ช่างเหอะ แต่ธุรกิจที่มันไม่ทำกำไรอะ โอกาสที่จะโตอะมันจะยากมากๆเลยนะครับ แล้วก็เคอรี่มันมันเป็นหุ้นขาลงมาโดยตลอด เนี่ยเป็นขาลงมาโดยตลอด ผมคิดว่าน่าจะหลุด สิบ บาท ก็คือถ้าเกิดไม่สามารถทำกำไรได้ ราคามันก็จะลงไปจนกว่ามันจะทำฐานได้อะฮะ จนกว่าธุรกิจจะกลับมาเป็นกำไร แต่ถ้าเกิดเรามองธุรกิจกันตรงๆนะ ตัวเคอรี่กับคู่แข่งเยอะมาก เยอะจนไม่รู้จะเยอะยังไง คนที่ได้กำไรจริงๆ ผมมองเป็น hub hub ที่ไปรับส่งของอะ ที่แบบไปไปรับฝากของตรงนั้นอะเออแล้วก็ส่งให้เคอรี่ไปส่งอีกทีนึง ตัวนั้นจะมียังพอมีกำไร แต่สำหรับการขนส่งเนี่ย ผมคิดว่ามันแข่งกันมากเกินไปอะมันเป็นแบบ Red Ocean อะมีเคอรี่นินจา มีเอ็กเพรสอะไรเต็มไปหมดเลยนะครับ ทีม G ขอแนวโน้มค่ะทำไมไม่ตามดิโต้โอเค มันไม่ได้ คล้ายคลึงกันขนาดนั้นนะครับ แต่ผมมองว่ามันก็มีโอกาสที่จะตามได้เหมือนกันอ่ะดูนะ เนี่ยทีม G ทรงเป็น sideway รออะไรบางอย่างก็ไม่รู้แหละนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเข้ามาสะสมทีม G นะ ผมมองว่า stop loss จะต้องอยู่ที่ เจ็ดจุดห้า นะครับ เอ บี เอ็ม แนวรับถัดไปประมาณแนวไหนครับ ติดดอยอยู่ สอง บาท แนวรับไม่ไม่มีแนวรับนะครับ มัน มันต้อง stop ครับ มันต้อง stop นี่ก็หลุดไปเรื่อยๆครับเนี่ยเมื่อวันก่อนเนี่ยเพิ่งหลุด stop ลงมาเนี่ยฮะ stop อยู่ที่เท่าไหร่เนี่ย หนึ่งจุดสองหนึ่ง ก็หลุดลงมาอีกแล้ว ก็อยู่ที่ หนึ่งจุดหนึ่งหก ดี โอ ดี ทำฐานอยู่หรือเปล่าคะ ถ้ามองเป็นการทำฐานนะครับ stop loss จะต้องอยู่ที่ สามจุดเจ็ดห้า ครับ ตอนนี้ผมไม่มองนะ เพราะว่ามันเพิ่งเกิด new low เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายนที่ผ่านมานี่เอง จบลงไปแล้วนะครับสำหรับในคลิปนี้ขอบคุณทุกคนมากๆที่เข้ามาชมนะฮะ สำหรับวันนี้ผมคงต้องขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวเจอใหม่ข้างหน้าขอบคุณและสวัสดีครับบ๊ายบาย